ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ ครับ นี่บ้านเฮาเหล่าล้อกำลังที่เผาปลากินครับ ได้ปลาคอมาครับสองโตก็ได้เทียดเผา กินแปะซะกินย่างกินครับ นะครับกำลังจะเตรียมอุปกรณ์เตรียมความพร้อมครับ ในการเด็ดเผาปลากินครับ ได้ปลาคอมาครับสองโตครับนี่ตัวกำลังงามงามครับ ได้ที่มาเผากินครับ เผากินเป็ดแปะซะปลาเผากินครับ บ้านเฮาเราร้อยเอ็ดแปะซะเผาปลากินครับได้ปลาสองโตครับ ได้ครับเดี๋ยว มาเผาปลาน้ำกันครับ นี่กำลังดังไฟครับเห็นบ่ครับ เศษถ่านกำลังโห้งขึ้นครับ เผาปลาครับมื้อนี้บ้านเฮาร้อยเอ็ดเผาปลากินครับ สองโตครับเดี๋ยวเผาปลาก่อนเด้อครับโดนอยู่ดอกครับก็ที่สุกครับไฟกับของก็ลูกของก็ก่อไฟของก็ดังไฟครับ เด็ดบ่ทันได้พร้อมปานใดครับมาครับมาเผาปลาคอกินน้ำกันครับ ย่างแล้วครับปลาคอ เผาปลาครับเผาปลาคอครับกำลังเผาเยอะครับนี่มันก็เริ่มเผาครับ นะครับมาเผาปลาน้ำกันครับบ้านเราร้อยเอ็ดเผาปลากินครับมื้อนี้ครับเห็นบ่ครับนี่ ปลาในหีบในเลยปิ้ง อยู่ตั้งเตาแล้วครับกำลังย่างครับ กำลังย่างกำลังเผากินเด้อครับอย่างน้อยบ่ได้อยู่โดนเด้อครับกว่าปลาจะสุกครับ บ้านเราร้อยเอ็ดเผาปลากินกันครับมื้อนี้ครับ มาเดี๋ยวจะน้อยผู้ดับปลาสู่เราจะมาเบิ่งน้ำกันดีเด้อครับตอนนี้มันก็ย่างมันก็เผาอยู่ครับ ครับ อันนี้มันเห็นก่อนเอาต่อไปตั้งอยู่ที่ก่อนนะเห็นไหม จากนั้นก็เอาขึ้นอีกจากนั้น เห็นไหมเห็น
เห็นละ
กดถ่ายยัง สวัสดีครับ บ้านเราล่อครับ กำลังย่างปลาครับย่างปลาขอครับตัวใบใหญ่เลยเห็นบ่ครับ ครับมาย่างปลานำกันเลยครับนี่มันก็ย่างครับบ้านเราร้อยเอ็ดย่างปลากินครับวันนี้ ได้ปลาขอมาสองโตก็เลยกำลังจะย่างครับ
เตาเล็กเตาเนี่ยนะ
กำลังย่างครับ นะครับเดี๋ยวกำลังย่างครับมันก็นั่งย่างครับโต้ลมหนาวกันครับ ย่างปลาเนี่ยก็มีย่างกุ้งย่างข้าวเกรียบน้ำครับตอนนี้ย่างปลาอยู่ตอนนี้ย่างปลาความครับตอนนี้กำลังย่างปลาอยู่ครับ ปลาคอกันครับปลาเราเอ็ดย่างปลาคอกินครับมาครับมาย่างปลาน้ำกันอยากจะน้อยก็ได้กินครับ
ถึงว่าน่าจะขึ้นแล้วนะ
เพื่อคุณเพื่
ต้นพุดต้นไทร
อย่างปลาโต้ลมหนาวครับ
ต้นไทร
บ้านเฮาล้อ ย่างปลาโต้ลมหนาวครับอีกเตาหนึ่งกำลังที่ย่างกุ้งกินครับ บรรยากาศเป็นใจครับลมเย็นว่อยๆครับหน้าหนาวครับเลยย่างปลาครับนี่ปลาคอตัวใหญ่ๆนี่ครับก็ต้องสุกแล้วครับใช้เวลาย่างโดนอยู่ครับ ย่างปลาคอกินครับ แต่น้อยๆย่างปลากินครับนี่ครับผมก็ย่างครับ ก็ย่างครับปลาคอนี่ครับอีกสองตัวตัวหนึ่งกำลังย่างอีกตัวหนึ่งอยู่ในหม้อนี่ครับกำลังย่างครับอีกอันหนึ่งครับ กุ้งครับกุ้งหยิบเผากุ้งกินน้ำครับกุ้งในนี้เมื่อท่านแก้วจากถุงครับกำลังดังฟืนใส่เตาใส่ท่านอยู่ครับอีกเตาหนึ่งครับเขียนสองอย่างครับเมนูเผาปลากินครับ เผากุ้งกินครับมื้อนี้โต้ลมหนาวกันครับมาเลยครับอากาศหนาวหนาวเย็นเย็นครับโต้ลมหนาวกันครับ ครับหลายเมนูครับมื้อนี้ถึง ย่างปลา ถึงย่างปลาถึงย่างกุ้งเผากุ้งถึงอีกอันหนึ่งสุดยอดครับข้าวเขิบครับ ข้าวเขิบบ้านเฮานะครับได้มาจากตลาดครับบ้านเฮาร้อยเอ็ดนะครับย่างกุ้งเขาปิ้งข้าวเขิบกับ เผาปลากินครับ กำลังเฮ็ดอยู่ครับเฮ็ดหลายอย่างครับมื้อนี้โต้ลมหนาวครับ ครับกำลังย่างอยู่นะครับ ย่างกุ้งก็กำลังย่างครับ เผาปลากำลังเผาครับปลานี่ก็อยู่สูงย่างใดครับใช้เวลาอยู่ครับปลาคอครับเผาปลาคอครับ นี่ตัวใหญ่ๆครับเห็นบ่ครับเผาปลาครับ เผาปลากินครับปลาว่าท่านสูงง่ายนะครับเผาปลาเฮ็ดกินกับน้ำปิงกินแปะซ่าครับแล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆครับ ซื้อมาจากตลาดครับกุ้งครับ เผากุ้งกินโตลมหนาวกันครับมื้อนี้บ้านเราร้อยเฮ็ดแล้วกินครับเผาปลาเผากุ้งครับตบท้ายด้วยปิ้งข้าวเขือบครับกำลังเฮ็ดอยู่ครับบ่ทันใจกินได้กินง่ายหรอกครับตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่เด้อครับบ้านเราร้อยกำลังเฮ็ดอยู่ครับ ใกล้สุกแล้วครับ เผาปลาปิ้งปลาขวางไงครับใกล้สุกแล้วครับครับ เผากุ้งครับปิ้งกุ้งนี่ปิ้งสุกไปแล้วครับชุดหนึ่งครับแต่ว่าอีกกำลังปิ้งอยู่ครับ นี่ปลาควายก็ใกล้สุกแล้วครับนี่แต่ว่าพอท่านสุกปันใดครับพอท่านสุกดีครับปิ้งไปโดนๆให้มันสุกๆก่อนครับจังกินครับ นะครับมาได้แล้วรอ เผาปลาเผากุ้ง กินครับโต้ลมหนาวครับ จะน้อยก็ได้กินแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังปิ้งอยู่ครับ ครับได้สุกแล้วครับ
ข้างบนดีกว่านะ
เผาปลาครับเผาปลา เผากุ้งครับได้สุกแล้วนะครับปลาคอ
มันสุกไหมแม่เหมือนมันไม่สุก
กุ้งกับสุกไปแล้วชุดหนึ่งครับนะครับ
ได้ค่ากุ้งแล้ว
น่ากินครับน่ากินกุ้งกินปลาน้ำกันเลยครับแปะซาครับมี
มันสุกเลย น้ำ
น้ำยาแปะซามีอย่างแล้วครับ
กุ้งไม่ค่อยสด
อืม
อะไรอะ ได้ค่ากุ้งแล้วพ่อ
ถูกไหม
อ่ะถูกไหมล่ะ
ครับ ย่างปลาครับเผาปลาไฟอ่อนครับย่างกุ้งเผากุ้งครับ กินกับแปะซาครับมาครับมาบ้านเฮาเหล่าล้อมื้อนี้โต้ลมหนาวครับบ้านเฮาเหล่าล้อเย็บแปะซากินครับเผาปลาเย็บแปะซาครับมาเด้อครับมาจะน้อยกินข้าวน้ำกันครับ กินปลาเผากุ้งเผาน้ำกันครับ นะครับกุ้งเผาสุกแล้วครับ ได้กินกุ้งน้ำกันครับตอนนี้รอปลาก่อนครับรอปลาตอนนี้จะเผากุ้งนะ กุ้งสุกแล้วครับกุ้งกินจิ้มน้ำจิ้มแปะซาครับ ครับมากินน้ำกันครับกุ้งเผาสุกแล้วครับ ปลารออีกนิดหนึ่งก่อนครับรออีกหนึ่งปลากำลังเผากำลังย่างอยู่ครับ
กินไม่กินเหรอ
บอกแม่กินให้ดี
มาแม่ครับสุกแล้วสุกแล้ว ปลาเผากุ้งเผาสุกแล้วครับ กินน้ำกันเด้อครับแม่บ้านเรารอๆโต้ลมหนาว เผากุ้งเผาปลากินครับ แปะซาครับอยากกินแปะซา น้ำกินแปะซาครับ สุกแล้วครับสุกแล้วมากินน้ำกันครับนี่เห็นบ่ครับปลาขอตัวใหญ่ๆนี่ ปลาขอตัวใหญ่ๆครับเป็นแต่กินครับแปะซาแซ่บครับกำลังปิ้งกำลังเผาอยู่ครับให้มันสุกดีๆก่อนครับ ครับ เรารอๆกินโต้ลมหนาวครับกุ้งเผาปลาเผาครับ